เมื่อเงินเฟ้อครองโลกเนี่ยเราจะอยู่ยังไงฮะอาจารย์ <laughs> คือตั้งแต่หลังโควิดเป็นต้นมาเนี่ยคุณรู้สึกไหมว่าของแพงขึ้นมาก คือไม่ต้องคิดอะไรมากนะ สองสาม ปีนี้หลังจากจบโควิดเนี่ยของแพงขึ้นแบบโอ้โหน่าตกใจ อย่างแต่ก่อนเรากินเรากินข้าวกะเพราอ่ะจานละสี่สิบห้าใช่ไหมกะเพราใส่ไข่ดาวหรือไม่ใส่ไข่ดาวก็ตามสี่สิบห้า ห้าสิบเดี๋ยวเนี้ยเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบอย่างเงี้ยถามว่าตกใจไหมช็อกสิครับคือก่อนโควิดเนี่ยสี่สิบบาทยังหาซื้อได้อยู่เลยเดี๋ยวนี้ เจ็ดแปดสิบ เนี่ยเราก็นับว่าเป็นราคามาตรฐานแล้วนะคือคนน่ะก็จะรู้สึกหมดอาลัยตายอยากเพราะว่าของอุปโภคบริโภคอ่ะมันขึ้นหมดเลยนึกออกปะค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันขึ้นหมดเลยพอหมดอาลัยตายอยากปุ๊บเนี่ยถามว่าอยากจะขายของไหมอยากจะทำมาหากินไหมอยากจะกดยิงแอดไหมหลายคนก็บอกว่าแค่อยู่เฉยๆยังไม่รอดเลยอาจารย์แล้วจะทำยังไงคือประเด็นคืออย่างนี้ฮะผมผมผมอันนี้ผมไม่ได้ให้กำลังใจนะแต่ผมจะบอกว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ปรับตัวเก่งคำว่าปรับตัวเก่งคือหมายความว่าวันเนี้ยเขาปรับตัวไม่ได้อะเขาก็รู้สึกว่าเออมันไม่รอดแน่ๆเลยว่าอยู่ไปก็ยังไงก็แบบทำยังไงมันก็ไม่รอดหรอกเขาก็อยู่แบบหมดอาลัยตายอยากอาจจะจิตตกหรือเป็นซึมเศร้าว่ากันไปนะถูกป่ะมันก็เซ็งๆว่าง่ายๆแต่พอถึงวันหนึ่งเนี่ยวันที่เขารู้สึกว่าเขากลับมาปรับที่ใจของเขาได้แล้วอะคือใจเขากลับมาแข็งแรงแล้วอะตอนเนี้ยใจเขาอาจจะเป็นแผลเนื่องจากของมันแพงขึ้นเออของมันแพงแล้วก็เราช่วงโควิดเราอยู่บ้านมานานน่ะมันเกิดมันเกิดอาการซึมกันโนะอ่ะเออแบบไม่ค่อยมีแรงทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมนุษย์เริ่มปรับตัวได้เนี่ยนะมันจะกลับมาทำมาหากินใหม่คือใจมันจะถูกฮีลฮีลฮีลไปเรื่อยๆแล้วอยู่ดีวันดีมีอยู่วันหนึ่งมันจะกลับมาแข็งแรงเองโดยอัตโนมัติอาจารย์ว่ากี่ปีผมว่าปีสองปีแค่นั้นเองเออเพราะสุดท้ายคนเรามันก็ยังต้องผ่อนบ้านถูกป่ะลูกก็ยังต้องเรียนหนังสือถูกป่ะเราก็ยังต้องทำมาหากินถูกป่ะเมื่อเรากลับมาคิดได้ปุ๊บแบบเราจะกลับมาพุ่งทะยานของเราเหมือนเดิมเองฉะนั้นผมถึงบอกว่าอย่าไปสนใจว่าเงินเฟ้อมันจะเป็นยังไงมันจะครองโลกไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณคุณไม่ต้องมาสนใจเพราะคนที่เจอเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะประเทศอเมริกาประเทศฮ่องกงประเทศสิงคโปร์ทุกประเทศเนี่ยของแพงหมดแล้วผมไปอเมริกามารอบล่าสุดเนี่ยแพงกว่าเมืองไทยแบบอภิมหาศาลคือด้วยความที่ผมไปอเมริกาบ่อยแต่ช่วงโควิดอ่ะผมไม่ได้ไปไม่กล้าไปด้วยแหละเพราะว่ามันเป็นโรคมาจากทางเอเชียใช่ปะเราก็กลัวกลัวจะโดนเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือกลับไปอีกทีหนึ่งเนี่ยของอเมริกาทุกอย่างโดยเฉพาะไข่แพงแบบโอ้โหแพงแบบแพงสุดๆไข่มันเกิดจากโรคระบาดนะมันไม่เกี่ยวแต่แพงแบบแพงสุดๆคือราคาพุ่งมากกว่าไทยอีกอย่างเราเคยกินข้าวอย่างเงี้ยเก้าเหรียญสิบเหรียญเรากินได้เดี๋ยวนี้ก็ต้องมียี่สิบสอง ยี่สิบสามเหรียญซึ่งอัตราราคาที่มันขึ้นน่ะมันอาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนไทยแต่พอมันคูณค่าครองชีพเข้าไปอ่ะโอ้โหมันอยู่ไม่ได้เลยนะเออใช้คำว่าอยู่ไม่ได้ซึ่งไม่ใช่ลูกค้าอย่างเราอยู่ไม่ได้นะคนขายของก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันเพราะต้นทุนมันแพงขึ้นฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ในเมืองไทยเนี่ยผมบอกว่าดีสุดแล้วค่าครองชีพที่ขึ้นเนี่ยน้อยสุดแล้วจริงๆเออแล้วเราก็ยังทำมาหากินได้ online marketing ก็ยังไม่แพงเราลุยต่อไปฮะเชื่อผมยังไงเราก็รอดฮะ <laughs> ลุยต่อไปนะ ชีวิตยังมีความหวังเสมอ ทำให้เต็มที่ แล้วมีคำถามอะไรก็ส่งคำถามมาได้ ยินดีตอบทุกคำถามครับ อวยพรทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ